ก็คือประมาณว่าเป็นคำที่ใช้เชื่อมประโยค 2 ประโยคเข้าด้วยกัน ประโยคนึงเป็น huvudsats และอีกประโยคนึงเป็น bisats Att ตัวนี้เป็นคำนำหน้าของประโยค bisats ดังนั้นหลังจากคำว่า att เนี้ยมันจะมีประโยคอีกหนึ่งประโยคตามหลังนะคะ และในกรณีนี้คำว่า att จะแปลว่าว่า เอาละมาดูตัวอย่างนะคะ เช่น Jag tror att Jan kommer idag. Jag tror att Jan kommer idag. ฉันเชื่อว่า Jag tror แปลว่าฉันเชื่อ Jag tror att แปลว่าฉันเชื่อว่า Jan มาวันนี้อ่ะทีนี้คุณรู้อยู่แล้วว่าถ้าในกรณีที่เป็นประโยค bisats เวลาที่ประโยคนั้นเป็นประโยคบอกเล่าทั่วไป คุณก็เรียงได้เลยด้วยเป็น bisats inledare แล้วก็เป็นประธานกริยาแล้วก็ต่อไปเรื่อยๆ แต่ถ้าในประโยคนั้นมัน